พี่ดัง
บอกเรียนหลายครั้งแล้ว ขอบคุณมากครับ
<laughs> ให้สองอันเลย
ไม่กินได้เลยนะ ได้
เนี่ย
Buku, mau buku.
นี่เขาจะจิ้มแบบนี้
อ๋อ นี่ครับวิธีการกินอ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อฟีล์มครับ วันนี้ผมมีนัดกับยายแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้สั่งขนมของยายแก่ๆไป แล้วผมก็ต้องรีบแต่งตัวเพื่อจะไปเจอยายแก่ๆคนนั้น อยากเห็นรอยยิ้มของแก ผมและเพื่อนๆชอบเวลาเห็นรอยยิ้มของแก เพราะแกจะผ่านไปผ่านมาทุกๆวันเลยครับ นี่ครับผมก็เป็นการแต่งตัวของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ผมพร้อมปฏิบัติงานครับ และนี่ก็เป็นหลังของยายแก่ๆคนนั้น ที่มานั่งรอผมตั้งแต่เช้า ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับทำไรโอ้โหตังเยอะจังเลย
ให้เหลือสามห่อ
ฮะ
ให้เหลือสามห่อบอกว่าถ้าบอกว่าจะสั่ง100 บาทนะ
ครับ
เนี่ย23ห่อ
อ๋อ
25 23ลูกให้เหลือสาม
อ่า ให้อ๋อแถมให้สามลูก
โอเคสามลูก
อ๋อขอบคุณมากครับ
เออ อ๋อ
ขอบคุณมากเลย
ลูกมาส่ง
นี่ ลูกมาส่งเหรอครับวันนี้
มาส่งลูกกลับไปตัดยางวันนี้ไม่ไปในสวนจะไปเรียนบาบอเล็กปอนอก
ไม่ต้องเดินเลยวันนี้ อ๋อ อ๋อ ไปเรียนปอนอใช่ไหมครับวันนี้
บาบอเล็ก
อ๋อ
ไปในสวนวันนี้
นี่นะครับ
ถ้าไปทำงานก็วันนี้ไม่เสร็จ
อ๋อ ถ้าไปทำงานวันนี้ไม่เสร็จ
ไปกะลูกไปทำงานก็ไม่เสร็จ
อ๋อ100 บาทครับ นับก่อนนะ เดี๋ยวไม่ครบนะ
หนักแล้วพอดีแล้ว
นับก่อนนะ
ถ้าเหลือก็ให้กลับ
ไอ้ยาถ้าเหลือก็ให้กลับ อืม
ถ้าไม่ครบก็ขอ
ใช่ ถ้าไม่ครบก็ขอเพิ่ม
วางลูกไปรับเงินแก่ได้600อย่าให้500อย่าเอา100 บาทใส่น้ำมัน
อ๋อ แกเอา100
อ๋
อ๋อ เมื่อวานไปรับไอ้คนตังคนแก่แล้วก็
ปลา ได้600
ได้600อืมนี่ขนมผม โอ้โห เยอะอะ
กินหมดมาเยอะนี่
เยอะอะดูอะ
ใส่ในนี่ก็ได้เมื่อวานก็กิน
ใส่ในตู้เย็นก็ได้ใช่ไหม โอ้โห ดูอะเยอะ
โอ้สองวันก็กินไม่หมด
2 วันก็กินไม่หมดนี่
สุกที่หนึ่งแล้ว
โอ้โห เยอะ ดู100 บาท โอ้โห สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกคน นี่ วันนี้ครับผมดูผมสั่ง100 บาท ช่วยอุดหนุนคุณยายแกมาอยู่ที่นี่ทุกวันแล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาทุกวันไงบางที ถ้าลูกแกไม่รับแกไม่มารับก็แกก็จะเดินกลับเดินไปเดินมาเราก็เห็นแกอยู่ทุกวันไงแกทำขนมขายดูนะทุกคนนะนี่100 บาทนะ ผมสั่งมา กินได้ทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะนี่ ห่อ แกขาย5 ห่อ 5 ห่อ 20เท่ากับว่า25 ห่อ100 บาท ถูก แล้วก็แกบอกว่าแกถ่ายไม่ด้วย3 ลูกด้วย อย่างเยอะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ นี่แบบนี้เลยนะ สวัสดีนะครับนะสวัสดีทุกคนครับ นี่ดูทุกคน ถือว่า5 บาทไม่แพงนะ ดู โอ้โห ดูใส่ โอ้โหดูใส่ ดูไส้ก่อนเลย แล้วก็ อิ่มมากๆเลยครับทุกคนผมอิ่มมากๆเลยผมกินไปตั้ง2 ลูก ทำให้ผมรู้ว่าเรากินคนเดียวไม่ได้ และเราจะไปแบ่งปันให้เพื่อนๆร่วมอาชีพของเราได้ทานเหมือนเราไปดูกันเลยครับ
เอา
เอาพี่
ไล่ลาว
หยิบเลยพี่2 อันพี่
อันเดียวก็พอแล้วอิ่ม
ผมให้2 อันเอาไว้กินเลย
เฮีย
เอาโกกุ้ง2 อันเลย นั่นแหละพี่โก้2 อันพี่
โอ้ มาเดี๋ยว โอเค
อร่อยไหมพี่ลองชิมดูดิ
อืม
เดี๋ยวให้พี่โก้ชิมก่อนเดี๋ยวพี่เยลีอย่าเพิ่งชิมนะ ยา
อืมอร่อยจังเลย
โอ้โห สุดยอดพี่ลีลองชิมดูพี่ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยเคยกินตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้โห
เนี่ยเขาเรียกตะปงบุกุนะ
อ๋อตะปงบุโก้ใช่ไหมพี่
ขนมอะไรนะ
ขนมค่อมบ้านผมเลย
ขนมค่อมอ๋อขนมค่อมเหรอ
หรือว่าขนมใส่ไส้ใช่ไหม
ใช่ขนมใส่ไส้เนี่ยเขาต้องจิ้มแบบเนี้ยกินแบบนี้นะ
เดี๋ยวเราเนี่ย มาบุกูมาบุกู
นี่เขาต้องจิ้มแบบนี้
อ๋อนี่ครับวิธีการกินอ๋อ
อืม อร่อยอร่อยมันมัน มันมันอร่อย ไหนไส้มันเนาะนี่ไงไส้มัน
นี่ใส่
คนไม่เคยกิน
ไอ้ยา
เป็นไส้มะพร้าวนะ กินแบบนี้ดีกว่าอร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อย
พี่
อืม
พี่ดัง ผมซื้อขนมมาปลอบใจพี่ ปลอบใจพี่ที่ว่าไอ้โดนอะที่ว่าโดนอะพี่นาง
อ๋อ
ที่ว่าโดนไปเยอะ
ครับไม่เป็นไรเป็นบทเรียน
ไอ้ยาบทเรียนเยอะๆก็ไม่ไหวนะพี่
บทเรียนหลายครั้งแล้ว ขอบคุณมากครับ
<laughs> ให้สองอันเลยพี่
ขอบคุณมากครับ
ให้สองอันเลย
โอ้นี่กินได้เลยนะ
อ่ะ
ได้ขอบคุณมากครับ เขากินง่ายๆเลย